หลังจากที่ด่าน Airship ได้ Update เข้ามา และบังคับให้ทุกคนมี Account ในการเล่น ใน Update ตัวนี้เราจะไม่สามารถแก้ไขชื่อได้แล้วนะครับ ซึ่งเราต้อง sign in เข้าไปถึงจะแก้ไขชื่อเราได้ แต่ในตอนนี้มันยังมี Bug อยู่ทำให้บางคน sign in ไม่ได้ พอ sign in ไม่ได้ เราก็แก้ไขชื่อไม่ได้ครับ ยิ่งถ้าเราเผลอไปกดโดนปุ่มสุ่มชื่อให้แล้วแล้วก็ ชื่อเราก็จะหายไปทันทีเลย กลายเป็นชื่อที่เกมสุ่มให้ บางคนติดปัญหาตรงนี้ แต่วันนี้ผมมีวิธีที่จะเปลี่ยนชื่อให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ครับ ซึ่งเป็นวิธีแก้ไขแบบทางลัดไปก่อน จนกว่าตัวเกมจะแก้ไข Bug ตรงนี้เสร็จ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า วิธีนี้ใช้ได้สำหรับมือถือระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้น อันดับแรกเราต้องเตรียมตัวโหลดโปรแกรมก่อนครับ ซึ่งจะใช้ สอง ตัว นั่นคือโปรแกรมค้นหาและเปิดไฟล์ อันนี้ผมจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า ES File Explorer และอีกโปรแกรมที่ต้องการคือโปรแกรมแก้ไขไฟล์ครับ ผมใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า QuickEdit Text Editor นะครับ โปรแกรม Text Editor อันนี้สำคัญมาก เพราะบางโปรแกรมจะแก้ไขแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น ต้องดูให้ดีๆนะครับ จะลองไปโหลดโปรแกรมที่ตัวเองถนัดมาลอง หรือถ้าจะเอาชัวร์ก็ใช้โปรแกรมเดียวกับที่ผมใช้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะแปะ Link โหลดไว้ใน description ด้านล่างนะครับ หลังจากเตรียมโหลดโปรแกรมเสร็จแล้ว เราก็พร้อมจะไปแก้ไขชื่อแล้วล่ะ อันนี้ผมจะโชว์ให้ดูก่อนนะครับ ว่าชื่ออันเนี้ยไม่ใช่ชื่อที่ผมต้องการแน่ๆ เราก็ปิดตัวเกมไป แล้วก็เปิดโปรแกรม ES File Explorer ขึ้นมาครับ จากนั้นให้เรากดไปที่ Internal Storage ไปที่โฟลเดอร์ Android แล้วไปที่โฟลเดอร์ Data จากนั้นค้นหาไฟล์ที่ชื่อว่า com dot innerslot dot spacemafia ครับ อันนี้เป็นโฟลเดอร์ของตัวเกม Among Us กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ Files ข้างในนั้นจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า PlayerPeps อยู่ครับ เปิดไฟล์นี้ด้วยโปรแกรมแก้ไขตัวอักษร อันนี้ผมใช้โปรแกรม Quick Edit เปิดครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้ว เราจะเห็นตัวอักษรข้างในเป็นแบบนี้ สังเกตตรงข้างหน้าสุดนะครับ มันจะเป็นชื่อในเกมของเราในตอนนี้ ให้เราเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อที่เราต้องการครับ จากนั้นก็กด save หลังจากเซฟเสร็จ ก็ลองเปิดเกมขึ้นมาดู พอลองไปดูตรงชื่อก็จะพบว่า ชื่อเปลี่ยนเป็นแบบที่เราต้องการแล้ว ฮุเล่ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขชื่อแบบชั่วคราวไปก่อนนะครับ ถ้าตัวเกมได้รับการแก้ Bug ตรงนี้แล้ว เราก็จะไม่ต้องใช้วิธีนี้อีกต่อไป หวังว่าทีมงานจะแก้ไขได้เร็วๆนี้นะครับ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่อง LMTY เล่นมันทุกอย่าง อย่าลืมกดกระดิ่ง ถ้ามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามา จะได้มาดูเป็นคนแรกๆเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในโอกาสหน้า ผมพวกเราคือ LMTY เล่นมันทุกอย่าง สวัสดีครับ